สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำเทศนาอย่ากลัวเลย โดยศจดรสุรศักดิ์ซึ่งเน้นเรื่องการรับมือกับความกลัว ความกังวล ความเครียดต่างๆเนี่ยแหละครับ ที่ผมว่าหลายคนน่าจะเชื่อมโยงได้
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาสกัดประเด็นสำคัญกันว่าทำไมเราถึงไม่ควรกลัว
หัวใจหลักที่จับได้เลยเนี่ยคือคำว่าอย่ากลัวเลย
อืม
ที่พระเจ้าตรัสย้ำๆกับผู้คนในสถานการณ์ที่ดูน่ากลัวมากๆ เป็นคำที่แบบเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ
ค่ะ
คือประเด็นแรกที่บทเทศนาชี้เลยก็คือ ความกลัวนี่แหละครับ เป็นต้นตอเลยของความเครียด ความกังวล ไม่สบายใจต่างๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันตรงข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเป็น คืออยากให้เรากล้าหาญ มีตัวอย่างแรกคือยอน
ค่ะ อัครสาวก
ใช่ครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งคือตอนท่านเห็นนิมิตท่านตกใจมาก กลัวจนล้มลงเหมือนคนตายเลย
โห ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ คือพระเยซูวางมือบนยอน แล้วก็ตรัสว่าอย่ากลัวเลย เราเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย คือมันเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนมากว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะดูน่ากลัวแค่ไหน หรือเรารู้สึกแบบหมดแรงท้อแท้ พระเจ้าทรงควบคุมทั้งหมดอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อืม
ข้อความนี้ก็เลยเป็นการให้กำลังใจโดยตรงว่า มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังดูแลเราอยู่นะ อะไรประมาณนั้นค่ะ
เข้าใจครับ คือจากเรื่องอำนาจควบคุมสูงสุด มาดูเรื่องการปกป้องบ้าง ในบทเทศนามีตัวอย่างของอับราฮัมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อับราฮัมในหนังสือปฐมกาลบทที่ สิบห้า
ครับ หลังจากที่ท่านไปรบช่วยหลานชายโลตกลับมา ก็เริ่มกลัว เอ่อ กลัวว่าจะถูกแก้แค้น
ค่ะ แล้วตรงจุดนั้นเองพระเจ้าตรัสกับท่านว่า อับราฮัมเอ๋ย เจ้าอย่ากลัวเลย เราเป็นโล่ของเจ้า
โล
ใช่ค่ะ บทเทศนาชี้ว่าโล่ในที่นี้ก็เปรียบเหมือนการปกป้องจากภัยอันตรายรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินการงานครอบครัวศัตรูที่เราอาจจะมองไม่เห็น
ครับ
เหมือนเป็นโล่ที่แข็งแกร่งมากๆที่แบบไม่มีอะไรทะลุผ่านได้ ตราบใดที่เราอยู่ภายใต้การปกป้องนั้นนะคะ
โห น่าสนใจมากครับ การมีโล่นี่ก็น่าจะอุ่นใจขึ้นเยอะเลย แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกตัวเราเองไม่ได้เข้มแข็งเหมือนอับราฮัมนะครับ รู้สึกอ่อนแอ ตัวเล็กนิดเดียว เทียบกับปัญหาใหญ่ๆ บทเทศนามีมุมมองเรื่องนี้ไหมครับ
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมากคือมันนำไปสู่ตัวอย่างของอิสอัค
ครับ
ลูกชายของอับราฮัม
อ๋อ ครับ
ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบหก อิสอัคเนี่ยเจอสถานการณ์ยากลำบากเยอะเลย ทั้งภัยแล้งถูกกลั่นแกล้ง คือดูเป็นคนไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่
ครับ
แต่พระเจ้าปรากฏแก่ท่าน แล้วก็ตรัสคำเดิมเลยค่ะ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เพราะฉะนั้นจุดสำคัญมันเลยเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะเราเก่งหรือเราเข้มแข็งนะ แต่เป็นเพราะพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยต่างหาก
เข้าใจแล้วครับ งั้นก็หมายความว่าแก่นสำคัญที่บทเทศนาเน้นย้ำเนี่ยไม่ใช่การพยายามเข้มแข็งด้วยตัวเอง แต่คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่พระเจ้าแทน
ใช่ค่ะ
ในสามมิติเลย คือ หนึ่ง. อำนาจควบคุมสูงสุดของพระองค์ เบื้องต้นและเบื้องปลาย สอง. การปกป้องของพระองค์ โล่ และ สาม. การสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ เราอยู่กับเจ้า แบบนี้หรือเปล่าครับ
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนฐานความมั่นคงจากตัวเองไปอยู่ที่พระเจ้า ทีนี้มันมีอีกสถานการณ์หนึ่งคือความสับสนเวลาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ
อ๋อครับ
อย่างกรณีของยาโคบหลานของอับราฮัม ในปฐมกาล สี่สิบหก ตอนนั้นท่านต้องตัดสินใจว่าจะย้ายไปอียิปต์ดีไหม คือทั้งสับสนทั้งกลัว
ซึ่งอันนี้ผมว่าคล้ายกับชีวิตจริงมาก ๆ เลยนะครับ เวลาเราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแล้วแบบ ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดีกลัวว่าจะพลาด
ใช่เลยค่ะ แล้วพระเจ้าก็ตรัสกับยาโคบว่า อย่ากลัวที่จะลงไปที่อียิปต์ นี่เป็นบทเรียนว่าเมื่อเราสับสนเนี่ยให้พึ่งพาการนำทางจากพระเจ้า พระองค์จะนำทางแล้วก็จะอวยพรในทางที่เราเดิน ไม่ต้องกลัวเลยถ้าเราวางใจในการทรงนำของพระองค์ค่ะ
มีอีกตัวอย่างที่ผมว่าชัดมากคือ ชาวอิสราเอลที่ทะเลแดง อันนี้อยู่ในหนังสืออพยพบทที่ สิบสี่
โอ้โห อันนั้นสถานการณ์คับขันมาก
ใช่ครับ คือข้างหน้าเป็นทะเล ข้างหลังกองทัพฟาโรห์ตามมา คือหมดหนทางจริง ๆ แล้วพวกเขาก็กลัวสุดขีดเลย
แต่ท่ามกลางความกลัวนั้น พระเจ้าตรัสผ่านโมเสสว่า อย่ากลัวเลย จงยืนนิ่งอยู่ คอยดูความรอดจากพระเจ้า บทเทศนาตีความว่าแม้ปัญหาจะดูน่ากลัว เหมือนไม่มีทางออกเลย ให้สงบใจ รอคอยการช่วยกู้จากพระองค์ แล้วปัญหาเหล่านั้นมันจะทำอะไรเราไม่ได้ เหมือนที่กองทัพอียิปต์ก็ทำอันตรายอิสราเอลไม่ได้ แถมยังถูกทำลายเสียเองด้วยซ้ำ
บทเทศนาเน้นอีกประเด็นหนึ่งเป็นพิเศษด้วย คือความกลัวที่จะเข้าใกล้พระเจ้า
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
เพราะรู้สึกผิดรู้สึกบาปไม่คู่ควร
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเป็นความกลัวที่แบบมันละเอียดอ่อนมากๆ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปที่ตัวอย่างของยอห์นอีกที แม้ท่านจะล้มลงด้วยความยำเกรงมากๆ เนี่ย แต่พระเยซูกลับเป็นฝ่ายเข้ามาหานะคะ สัมผัสแล้วก็บอกว่าอย่ากลัวเลย บทเทศนาเน้นว่าแม้พระเจ้าบริสุทธิ์มากๆ แล้วก็เกลียดบาปเนี่ย แต่พระองค์ทรงรักคนบาป แล้วก็เต็มไปด้วยพระเมตตา
ครับ
การที่เรากลัวที่จะเข้าหาพระองค์ก็เลยเหมือนเราหลงกลมารที่มันต้องการให้เราห่างจากแหล่งของการอภัย การช่วยเหลือ
อ๋อ หมายความว่าแทนที่เราจะหนีเวลาทำผิดคุณจะวิ่งเข้าหาพระองค์แทน อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพระองค์คือที่พึ่ง คือการเยียวยา การที่เรากลัวพระองค์ต่างหากที่ทำให้พระองค์เสียพระทัย เพราะพระองค์ปรารถนาความสัมพันธ์ที่แบบวางใจ ไม่ใช่ความกลัวแบบทาสนะคะ
เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ไหมครับว่า ข้อความอย่ากลัวเลย ที่เราเจอตลอดทั้งพระคัมภีร์เนี่ย มันเป็นการเชื้อเชิญให้เราวางใจ วางใจในพระลักษณะต่างๆ ของพระเจ้า ทั้งอำนาจ การปกป้อง การสถิตอยู่ด้วย การนำทาง แล้วก็พระเมตตา ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือความกลัวเนี่ยมันไม่เคยช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เลย มีแต่ทำให้ประสิทธิภาพเราลดลง แต่การวางใจในพระเจ้าผู้ทรงควบคุมทุกสิ่งต่างหากที่จะปลดปล่อยเราจากความกังวล แล้วก็ทำให้เราเผชิญปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ครับ การตระหนักว่าพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งจริง ๆ เป็นทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลาย แล้วก็ทรงอยู่กับเราเสมอเนี่ย มันจึงเป็นเหตุผลหลักเลย ที่เราไม่ต้องกลัว
ค่ะ ใช่เลยค่ะ และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดต่อนะคะ คือถ้าหากเรายอมรับสารนี้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะการกล้าที่จะเข้าใกล้พระเจ้า แม้จะรู้ตัวว่าเราไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองแล้วก็วิธีที่เราจัดการกับความท้าทาย ความกังวล หรือแม้แต่ความผิดพลาดในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง แล้วการวางใจแบบนี้มันจะส่งผลต่อสันติสุขในใจเราได้มากน้อยแค่ไหน ลองนำไปคิดดูค่ะ